<coughs> สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับ เราก็อยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ มาซ้อมแต้มกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ระหว่างนี้ก็เปิดหมากขึ้นไปนะครับ เสริมม้านะครับ ก็ เสริมโคนครับนะครับ เอาเรือมากดแต่หัววันนะครับตำแหน่งนี้ก็ เอาขุนไปไว้ทางขวาดีกว่านะครับ หลบครับ สีดำขึ้นขุนครับ ขึ้นขุนตำแหน่งนี้ก็แปลกๆนิดนึงนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมากนะครับ เสริมเม็ดขึ้นไปในตำแหน่งเบี้ย9นะครับ สีดำเดินโคนครับไปครับ เปิดเบี้ยชอชิงขึ้นไป ยันเบี้ยนะครับมอนยันหลักในตำแหน่งนี้ก็ ตีเบี้ยคู่นะครับ จะเอาม้าขึ้นมาหรือเปล่าเป็นม้าซ้ายหรือเปล่าครับ ไปครับตีเบี้ยคู่ขึ้นไปก่อนนะครับ เราก็เหมือนจะเปิดหน้าขุนนะครับ สีดำเสริมเม็ดครับเกมนี้นะครับก็เป็นศึกระหว่างนะครับ เม็ดซ้ายปะทะเม็ดซ้ายนะครับตำแหน่งนี้ครับหุบเรือไปหนึ่งตานะครับ สีดำเสริมโคนขึ้นมานะครับ เราก็เสริมม้าครับ เบี้ยตำแหน่งนี้เหมือนหมากฮอตเลยนะครับ ก็กินตัดเข้าในไปก่อนนะครับ เราจะไม่ให้เขากินก่อนนะครับกินตัดเข้ามาแล้วก็ ไปครับ โยนเม็ดขึ้นไปนะครับ ยืนแท่นนะครับ เพื่อรักษาแท่นไว้ก่อนนะครับ โอ้โหคู่ต่อสู้ท่านนี้นะครับทำลายจุดอ่อนตัวเองก่อนนะครับ เป็นโพรงนะครับ ก็แทงขึ้นมาเลยครับ ก็กินครับ เม็ดกินขึ้นมานะครับตำแหน่งนี้ก็ จะมีแท่นอยู่ เราเห็นนะครับสองแท่นครับ กินตัดเข้าไปอีกครับ ก็จะมีแท่นที่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิง5นะครับ กับ งองู5นะครับ เป็น2แท่นนะครับตำแหน่งนี้เราก็ เสริมนะครับ เสริมสาครขึ้นไปนะครับ เสริมโคนไปปลูกเม็ดนะครับ ถ้ากินมาก็โคนขึ้นไปยืนนะครับ สีดำนะครับ สีดำเสริมโคนขึ้นมานะครับ2ตัวแล้วนะครับ ไปครับเราก็เสริมขึ้นไปบ้างเหมือนกันนะครับ เรือมากดอีกแล้วนะครับหลบขุนขึ้นไปนะครับ ในตำแหน่งขุนพึ่งใบบุญนะครับชอชิง2นะครับ ม้าดำขึ้นมายืนตำแหน่งเป็นม้าเทียมกินตัดเข้าไปครับ ไม่ต้องฟังอีลาค่าอีลมอ้าวตำแหน่งนี้ ถ้าปักโคนไปไล่ม้าโดนกินเบี้ยลุกฟรีนะครับ ถอยครับ หมากรุกนะครับ ต้องมีรุกมีรับนะครับคู่ต่อสู้เดิน ตัวไหนมานะครับ ก็ต้องพยายามมองให้ทั่วนะครับ ว่าเขามากินฟรีหรือมาทำอะไรเราได้หรือเปล่าครับ เสริมม้ามาอีกหนึ่งตัวนะครับ จะระเบิดเบี้ยหรือเปล่าครับนะครับ ก็ไปครับ แหมถอยอย่างไวนะครับ โคนไปม้ากลับเลยนะครับ เหมือนหลอกล่อเรานะครับ ให้ ปักไล่ม้านะครับ จะเอาโคนมาแลกกับเราแน่ๆนะครับ ก็ เสริมก่อนนะครับ เสริมม้าขึ้นยืนตำแหน่งนะครับ มาจริงๆด้วยครับ เอาโคนมาแลกนะครับ โคนมาแลกในตำแหน่งนี้ เอาเรือนะครับ เรือมายึดคลองนะครับ ถ้าเขากินเราก็ใช้ม้ากินนะโคนมาไล่เรากินเบี้ยฟรีครับ ก็มีตำแหน่งอยู่นะครับ ไปครับ เอาเรือออกคลองก่อนนะครับตำแหน่งนี้ สีดำไม่ยอมนะครับ เอาเรือมากักไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็ปักโคนนะครับ ปักษาแหวกลังนะครับ จะเอากับเราหรือเปล่านะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับ ไม่มีทางเลือกนะครับ ต้องลุยที่ตำแหน่งหน้าขุนตัวเองนะครับ เปิดบ้านรับแขกนะครับ เม็ดเบี้ยกินเข้าไปครับ ปิดศึกก่อนครับหน้าขุนครับตำแหน่งนี้นะครับ สีดำเสริมม้าขึ้นมาอีกนะครับโอ้โหจะมาลุมกินเบี้ยเราหรือเปล่าครับ ก็ ไปครับ เราก็เอาม้าไป ยืนโกโก้นะครับ เผื่อจะลอยมงลอยม้าให้โคนกินเอาโคนไปยืนเล่นนะครับ ไม่แน่นะครับ ก็ ดูต่อไปในอนาคตนะครับ รู้ทันนะครับ สีดำเอาเรือมาคุม คลองนะครับ คลองกลางนะครับคลองสุเอ็ดก็กินตัดเข้าไปครับ สีดำกินออกมานะครับ เรือมาวางกดได้นะครับ ก็ ไปครับ หมุนขุนนะครับ เราก็จะเอาขุนมาไว้ฝั่งนี้นะครับ ใต้โคนเราดีกว่านะครับ ผมว่านะครับโดนลุกหนึ่งทีนะครับ หลบมาครับ โยกม้าขึ้นไปลุมกินเบี้ยนะครับ ไปครับ นะครับ กดไปหนึ่งทีนะครับ ถ้ากินก็ให้กินนะครับ กินมาแล้วนะครับ กินมาก็กินกลับไม่โกงนะครับ เปิดม้าไปด้านข้างนะครับ กินเบี้ยครับ ครับ เปิดเรือกินม้าด้วยนะครับ ตำแหน่งนี้ครับ ม้าดำเลือกที่จะกินเบี้ยนะครับ กินเบี้ยริมนะครับ ก็ไปครับ เอาม้ากินนะครับ เพราะว่าเรามีตำแหน่งเปิดลุกนะครับ ก็มีให้เลือกนะครับ ถอยโคนครับ สีดำพลาดแล้วนะครับ ถึงบอกว่านะครับ อยู่ตากดอดกินขนมหวานนะครับ เปิดไปหนึ่งทีครับ เปิดรุกนะครับ ถึงเอาโคนปิดเราก็เอาม้ากินเรือได้นะครับ และคู่ต่อสู้นะครับ ก็ยอมแพ้ไปในจังหวะนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ บอกต่อกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะ